ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาอัปเดตหุ้น SCB ที่มีการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำไรเพิ่มขึ้น สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามี แปด โบรกจาก สิบหก โบรกที่แนะนำถือ อี พี นี้เราจะมาสรุปงบการเงิน บทวิเคราะห์จากโบรก ข่าวสำคัญที่มีผลต่อการเติบโต รวมถึงทิศทางของ SCB กันครับ บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจทางด้านการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนแรกเรามาดูผลการดำเนินงานของบริษัท SCBX จำกัดมหาชน หรือ SCB กันก่อนครับ สำหรับงวด เก้า เดือนแรกของปี หกเจ็ด SCB มีกำไรสุทธิ สามหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบหก ล้านบาท ลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year เป็นการเทียบกับ เก้า เดือนแรกของปี หกหก นะครับ แต่ถ้าดูเฉพาะไตรมาสที่ สาม ปี หกเจ็ด มีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year เทียบกับไตรมาสที่ สาม ปี หกหก มาดูกันครับว่าไตรมาสที่ สาม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในงบการเงินแบบด่วนๆครับ ไตรมาสที่ สาม ปี หกเจ็ด SCB มียอดสินเชื่อลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น แต่ว่า SCB ทำรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ สามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจาก นิม หรือส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้น จึงทำให้มีรายได้ส่วนนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ SCB มีรายได้ค่าธรรมเนียมและอื่นๆ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ลดลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีการขายประกันและได้รับค่าธรรมเนียมด้านสินเชื่อที่ลดลง ส่วนทางด้านค่าใช้จ่ายนะครับ มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหก ล้านบาท ลดลง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และก็มีการตั้งสำรองเผื่อหนี้ศูนย์ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ลดลง สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากงบการเงินแบบสรุปจะเห็นว่ายอดสินเชื่อลดลง แต่มีกำไรจากดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีการตั้งสำรองเผื่อหนี้ศูนย์ลดลงมาก จึงทำให้ SCB มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับธุรกิจที่มีรายได้จากการปล่อยสินเชื่อ เรามาเช็คคุณภาพสินทรัพย์กันนิดนึงครับ ณ วันที่ สามสิบ กันยายน ปี หกเจ็ด SCB มีอัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพอยู่ที่ สามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสิ้นไตรมาสที่สอง ซึ่งอยู่ที่ สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ SCB จึงมีการเพิ่มอัตราส่วนค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เรามาดูการจัดชั้นของสินเชื่อกันครับ โดยผมจะขอเทียบระหว่างสิ้นกันยายนปี หกเจ็ด และธันวาคมปี หกหก นะครับ มาดูกันที่ชั้นที่สองกันก่อน ก็คือ กลุ่มสินเชื่อที่เสี่ยงด้อยคุณภาพ มียอดเงินสินเชื่อเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนชั้นที่สาม กลุ่มสินเชื่อด้อยคุณภาพ มียอดเงินสินเชื่อลดลง สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่สินเชื่อด้อยคุณภาพลดลงนะครับ แต่ต้องระวังกลุ่มชั้นที่สอง จะมีบางส่วนตกลงมาในชั้นที่สามด้วยครับ สำหรับงบการเงินไตรมาสที่สาม จะเห็นว่าปัจจัยหลักๆของ SCB จะอยู่ที่ นิม หรือส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิ และคุณภาพสินเชื่อ ซึ่งในช่วงถัดไปจนถึงจบของ อี พี นี้ เราจะมีคุยเรื่องนี้กันต่อครับ เรามาดูในส่วนของการวิเคราะห์จากโบรกกันบ้างครับ ตอนที่ผมทำข้อมูล มีบทวิเคราะห์มาจาก สิบหก โบรก มีโบรกแนะนำซื้อและถือในจำนวนที่เท่าๆกัน อย่างละแปดโบรก ผมทำข้อมูลในส่วนนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี หกเจ็ด ราคาหุ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ถ้าใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของโบรก หนึ่งร้อยสิบแปด บาท จะทำให้มี upside สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้ราคาเป้าหมายต่ำสุด หนึ่งร้อยเก้า บาท ก็จะพลิกเป็น downside ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จากความเห็นของโบรกที่แนะนำให้ถือ ผมสรุปได้แบบนี้ครับ โบรกส่วนใหญ่มองว่า SCB ยังมีความเสี่ยงที่น่ากังวล สาม เรื่องด้วยกันก็คือ หนึ่ง นิม Net Interest Margin ส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่มีแนวโน้มลดลง จากการที่ SCB คาดว่า กนง.จะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลงก็จะส่งผลให้ SCB มีกำไรสุทธิลดลง เรื่องที่สอง สินเชื่อโตต่ำกว่าเป้าหมาย ทำให้มีอัตราการเติบโตของธุรกิจลดลง เรื่องที่สาม คุณภาพสินเชื่อยังไม่แน่นอน ในอนาคต SCB อาจจะต้องตั้งสำรองหนี้สูญเพิ่มขึ้น สำหรับความเห็นของโบรกที่แนะนำให้ซื้อ โบรกมองว่า SCB มี พี อี หรือเวลาคืนทุนประมาณ แปดจุดสี่ เท่า และ พี บี วี ราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี ศูนย์จุดแปด เท่า ซึ่งใกล้เคียงค่าเฉลี่ยของกลุ่มธนาคาร แต่คาดว่า SCB จะมีคุณภาพสินเชื่อที่ดีขึ้นในปี หกแปด และจะยังจ่ายปันผลในอัตราที่มากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็นธนาคารที่มีการจ่ายปันผลสูงสุดในกลุ่ม จึงทำให้มีความน่าสนใจครับ ลองมาดูการวิเคราะห์หุ้นด้วยระบบ เอ ไอ ของเว็บไซต์ deepscope ดอท คอม กันบ้างครับ ให้คะแนนด้านคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ หกสิบเก้า จากร้อยคะแนนเต็ม และให้คะแนนโมเมนตัมทางเทคนิคอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด จากร้อยคะแนนเต็ม DeepScope บอกว่า SCB มีปัจจัยด้านคุณภาพที่ยังไม่ดี โดยมองว่า อาร์ โอ เอ ผลตอบแทนจากการใช้สินทรัพย์ และ อาร์ โอ อี ผลตอบแทนจากการใช้เงินลงทุนที่ยังต่ำ แต่มองว่าในช่วงนี้มีแรงซื้อหุ้นเข้ามาเพิ่มขึ้น จึงเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อครับ ก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ด้วย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจในทุกๆวัน ต้องบอกว่า Deepscope เป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้น โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มานำเสนอหุ้นในหลายๆมุมมองนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานฟรีกันได้ แต่ถ้าใครสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม สามารถสมัครแบบ หนึ่ง ปี ใส่โค้ด แอล ที ที รับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ผมจะลงลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description และคอมเมนต์ให้นะครับ สำหรับในส่วนนี้ผมได้รวบรวมข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอนาคตของ SCB มา สาม ข่าวด้วยกันครับ ข่าวที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ปี หกเจ็ด SCB ได้ประกาศขายกิจการแอปพลิเคชัน Robinhood ซึ่งก็คือบริษัท Purple Ventures จำกัด ให้กับบริษัท ยิบอินซอย จำกัด ในมูลค่า สองพัน ล้านบาท ดังนั้นไตรมาสที่สามปีหกเจ็ด SCB จึงบันทึกขาดทุนจากการขายธุรกิจ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท และตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ปีหกเจ็ดเป็นต้นไป SCB ก็ไม่ต้องรับผลขาดทุนจาก Robinhood อีกต่อไปครับ ซึ่งจากที่ผ่านมา SCB ก็ได้ประโยชน์จากแอปพลิเคชัน Robinhood ไปพอสมควรแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสร้างธุรกิจแบบสตาร์ทอัพหรือการนำ Data เอาไปใช้ในด้านต่างๆครับ ข่าวที่สอง SCB จะเข้าซื้อธุรกิจสินเชื่อในเวียดนาม โดยจะใช้เงินประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เข้าถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท Home Credit เวียดนาม ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการเสร็จภายในไตรมาสที่หนึ่งปีหกแปดครับ โดยทาง SCB บอกว่า Home Credit เวียดนาม ประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อผู้บริโภคในเวียดนาม โดยมีส่วนแบ่งการตลาดใหญ่เป็นอันดับที่สอง หรือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในตลาดสินเชื่อผู้บริโภคในเวียดนาม ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีหกหก ครับ จากข่าวนี้น่าจะเป็นปัจจัยบวกให้กับ SCB เนื่องจากเศรษฐกิจของเวียดนามมีการเติบโตสูง ดังนั้น Home Credit เวียดนามก็น่าจะมีโอกาสเติบโตได้ดีในอนาคตครับ ข่าวที่สาม SCB ขอใบอนุญาต Virtual Bank โดยจะร่วมกับพันธมิตรสองรายใหญ่ก็คือ Kakao ซึ่งเป็น Virtual Bank ที่เติบโตเร็วและประสบความสำเร็จในเกาหลีใต้ ส่วนพันธมิตรที่สองก็คือ WeBank เป็น Virtual Bank ที่พัฒนาโดย Tencent บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีน ซึ่งเป็นเจ้าของ WeChat นั่นเองครับ ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจของ SCB ในการลงทุนในธุรกิจใหม่ครับ สำหรับความเห็นส่วนตัวของผมที่มีต่อ SCB ผมขอแยกออกเป็นสามส่วนด้วยกันก็คือ แนวโน้มการลดดอกเบี้ย คุณภาพสินเชื่อ และแนวทางการลงทุน ไปที่ส่วนแรกกันก่อนก็คือ นิม ส่วนต่างรายได้อัตราดอกเบี้ย ที่จะได้รับผลกระทบจากการปรับลดดอกเบี้ยนโยบาย แต่การลดดอกเบี้ยนั้นก็ส่งผลบวกให้มีปริมาณยอดสินเชื่อเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งน่าจะช่วยชดเชยส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงได้ ดังนั้นผมจึงมองว่าการลดดอกเบี้ยนโยบายที่ไม่เข้มข้นมากเกินไป ก็ไม่น่าส่งผลลบต่อธนาคารมากครับ ส่วนที่สอง เอ็น พี แอล หนี้เสียเริ่มชะลอตัวลง เนื่องจากปีที่ผ่านมาสถาบันการเงินเพิ่มความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น ทำให้ยอดสินเชื่อโตต่ำ และก็ช่วยลดความเสี่ยงด้านหนี้เสียได้มาก สอดคล้องกับข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่บอกว่าไตรมาสที่สองปีหกเจ็ด หนี้ครัวเรือนลดลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนิดหนึ่งครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ธนาคารเพื่อการชำระบัญชีระหว่างประเทศ หรือ บี ไอ เอส มองว่าสัดส่วนหนี้ครัวเรือนของไทยไม่ควรเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ดังนั้นหนี้ครัวเรือนที่สูง รายได้ยังไม่เพิ่ม กำลังซื้อลดลง ก็จะกดดันให้เศรษฐกิจไทยยังคงโตต่ำต่อไป ซึ่งจะเป็นผลลบต่อธนาคารครับ ส่วนที่สาม การลงทุนที่เวียดนาม และการลงทุน Virtual Bank ผมได้เช็คผลประกอบการของ Home Credit เวียดนาม พบว่า ปี หกห้า มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ พันล้านดอง ปี หกหก มีกำไรสุทธิ สามร้อยเจ็ดสิบห้า พันล้านดอง กำไรลดลงไปเยอะเลยนะครับ ส่วนครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด มีกำไรสุทธิ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พันล้านดอง ก็ถือว่ากำไรฟื้นตัวดีขึ้น แต่ดูแล้วไม่น่าจะใกล้เคียงกับปี หกห้า ครับ และก็ถือว่ามีผลงานที่แย่กว่าคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนาม Prosperity Finance ผมจึงมองว่าการลงทุนของ SCB ในเวียดนาม น่าจะต้องใช้เวลาอีกนานหลายปี ถึงจะได้รับผลตอบแทนที่ดีครับ สำหรับ Virtual Bank ผมมองว่า Kakao และ WeBank เริ่มต้นจากการเป็นโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใช้จำนวนมาก แล้วก็ได้เพิ่มบริการอื่นๆ จนกลายเป็น Ecosystem ที่แข็งแกร่ง จากนั้นจึงขยายธุรกิจทำ Virtual Bank ได้ประสบความสำเร็จ แต่จากข่าวที่ทาง SCB จะมุ่งสู่การเป็น Virtual Bank โดยใช้เทคโนโลยีของ Kakao และ WeBank ก็ดูเหมือนเป็นอะไรที่กลับข้างกันอยู่พอสมควรครับ ผมมองว่าปัจจัยความสำเร็จของ Virtual Bank นอกจากจะมีเทคโนโลยีที่ดีแล้ว จะต้องมีความเข้าใจลูกค้ามากๆครับ โดยรวมแล้วธุรกิจธนาคารของ SCB ยังแข็งแกร่งมากๆครับ แต่ธุรกิจอื่นๆ ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาอีกนานครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นเป็นยังไงกันบ้าง แวะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย สำหรับ อี พี นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนมาแชร์ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ